มาหุงในตลาดมื้อนี้งามๆนะมี มีหลายอยู่แล้วมาหุงอ่ะมื้อนี้ค่ะ แล้วแต่มื้อเด้อบางมื้อก็บ่มี บักพริกนี่ก็ร้อยหนึ่งบ่แห้งหน่อยซื้อน้ำยาอยู่แห้งหน่อยจะฮอดหรือบ่แต่ว่าอันกิโลอันขี่โกงบ่จักอันนี้ค่ะ
รับหาแล้ว
ร้อยหนึ่งมึงไงบักพริก
เบิ่งหาบนร้อยหนึ่ง
นี่เด้นี่น้อยเดียวหนึ่ง
โลหนึ่งบ่น่ะ
พริกแดง
เอาแล้วร้อยบาทบ่น่ะ
เออ
โอ้โห ห้าสิบบาทที่ครึ่งโล
ตักสิบาทจะได้หกสิบพันเขาซื้อนี่
ว้า
มันสิบาทนะได้แต่มันแพงมันมันขึ้นอีกแล้วแล้วว่าหัน
โลแสนเช้าเนาะ โลแสนเช้าค่ะ
แมน
เออ
เป็นปลาหมึก เมื่อยได้นั่งก็ได้เมื่อยได้ เมื่อยขี้ข้านแล้วได้ ถ้าเมื่อยแล้วก็ขี้ข้านแล้วขี้ข้านแล้วก็สิบ่ขายแล้ว จนสิขายบ่บ่นี่สิหอบเข้าไปแล้วก็ไปกินรถจะ ออกไป นี่นะเมื่อยนะคนขี้ข้านเห็นได้มันใครบ่บ่คือคนดูได้ อ่า คนขี้ข้านขี้ข้านเฮ็ด คนขี้เกียจเนาะ ใหญ่สุดบ่เป็นนัวนี่
ไงสุดเลยบอกแล้วว่าไงสุดแล้วกันไงสุดบ่พ่อว่าอยู่ซื้ออีก เอาอีกบ่
คือเม็ดแบบนี้วะ
เอาไก่น้ำมันโต๊ะสิวางได้อีกอ่ะ
ถุงอะไรนี่
เขาบ่รู้แล้วคิดร่วมหมดนั่น <laughs> เราคิดร่วมหมดทั้งน้ำแข็งน้ำหยังเลย เอาอีกว่าก็อยู่ซื้อไหม
บ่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  บ่ นั่น
กินขนมลูกนั่งกินขนม ออกมาเฝ้าแม่ เพราะว่าข่อยขั้นอยากเอา เอาอยู่น้ำข่อยก่อนจะน้อยจังไปอยู่เฮียนนาตาอ้วนเพิ่นเพราะว่านาตาอ้วนมันเฮ็ดเวียก ทั้งน้องเมฆทั้งหยังเนาะข่อยก็บ่ให้ไปกวนเล่าดอก จะมาเศร้าให้เราเฮ็ดเวียกเฮ็ดคลิปเป็นหยังเล่านะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดคลิปเป็นหยังเขาข่อยก็บ่ไปกวนเขาพุ่นลาว่าเขาเฮ็ดเวียกเขาแล้วพุ่นละ ตอนนี้เขาก็เอาเองนะพี่น้อง นั่งข้างแม่เพิ่นนี่แหละ ตอนไปใจตลาดก็ไปน้ำยากไรเขาเลยบ่ได้ทายฮอนในตลาดพี่น้อง โอ้ยอยากได้ของลิ้นอยากจับอันนั้นอยากจับอันนี้พี่น้องเด็กน้อยเนาะ ข่อยจนว่าได้ไปทายแม่มันพี่น้องเลย พอเลยได้เอามันนั่งถ่ายมอเตอร์ไซค์ <laughs> แม่มันเลยเข้าไปในตลาดผู้เดียวมันนี่เลยซวยเลยพี่น้องเลยเพราะว่าก็จะซวยนี่ มี เอฟ ซี ส่งเงินให้กับเบากุด เบากุดแล้วบ่มีธนาคารรับเอาบัดนี้เราเลยว่าเอมอนนั่น ไอ้เจ้ามีธนาคารบ่คันรับเงินให้ผมเนี่ยนะ เอฟ ซี เอาส่งมาก็เลยต้อง ค่าไปเอาเงินในเล่าอีกพี่น้องบัดนี้เลยเลยสายเพราะว่า รอร้านเพิ่นเปิดเนาะร้านไปเบิกเอาเงินเนาะ กว่าจะได้ก็สวยเติมสวยที่เข้าตลาดบัดนี้ มันเข้าตลาดแล้วกัน จนสวยขึ้นพี่น้องเห็นนี่แหละ จนสาวมุ่นศูนย์มันนี่พี่น้อง <laughs> จนสาวมุ่นโกรธประดันซะ อ่าคนเลยต้องมาเอาเพิ่นนี่แหละพี่น้อง นะเอาเมื่อซื้อล่อซะก่อน อ่า ไอเรียนจะบกวนแม่มันแม่มันเตรียมนั่นเตรียมนี่นะพี่น้อง บักฮุงมันก็โอ้วันนี้มันได้บักฮุงมวยใหญ่เลยเนี่ย อืม ล้างเดี๋ยวพอดีมันนี่มาสายเนี่ยเลยลงเงี้ยแม่หน่อยเลย กับล่างนี่นะพี่น้อง ถ้าเท่ากัน ล่างเงี้ยนอก พริกที่มันสดงามมันก็จะ เรียงว่า เห็นลุงมา แล้วมาขุดทานเนาะมาขุดทานเงี้ยนสาวอ้นใหญ่แล้วก็ มาเว่าใส่ไข่เนาะพี่น้องกับน้องม่อนว่า มาเปรียบเทียบไม่เหมือน ผัวเมียคู่นั้นนี่ยังสิล่ะพี่น้อง อ่าลุงเบิ้ลเขาคนขยัน เขาทำโน่นทำนี่ เขาไม่อยู่นิ่งเหมือน ผัวเมียบางคนที่ต้องมันนอนเล่นอย่างเดียว นอนอยู่บ้านอย่างเดียวไม่ทำการทำงาน ช่วยเขาไม่เอาใจบ้านเจ้าของบ้านโน่นนี่นั่นโอ้แบบนี้ก็สร้างว่าเนาะพี่น้องเนาะ เออจากการเลี้ยงงานลูกไข่ก็ว่าลูกก็ไม่เอา ไปนั่งเฝ้าอัน เมียไม่เอาลูกเอาเต้าไม่รู้ได้กินข้าวกินปลาหรือเปล่า แต่พี่น้องไม่ได้เห็นน้ำตลอดนะพี่น้องกับพากันเบ้าไปต่างๆนานานะพี่น้องลูกไข่เขาก็ไปเบิ้งทุกระยะแหละเขาก็อาศัยว่า
เก็บเด้อแก้วน้ำเมื่อท้อง
มาอยู่ทางนอกเนี่ยมัน
ก็เมียนไหน
มาอยู่ทางนอกเนี่ยค่ะมันอันตรายหนแขหนทาง เล็กน้อยมาหน้าเนี่ยมันก็ เป็นเด็กน้อยแบบนั้นพี่น้องก็รู้อยู่ว่ามันก็อันตรายกับรถกับล่าเนาะ อันตรายกับรถล่าเขาก็ไม่อยากเอาออกมาเล่นเนี่ยแหละความหมาย ก็เลยให้ไปเล่นอยู่เฮียนนะ น้องความหมายแต่คอยกะเลี้ยงกินเขากินน้ำเนี่ยเขาก็ป้อนนะว่าถ้าเขากินพี่น้อง แต่มันก็บ่กินว่าเวลามันเห็น น้าสาวกินเห็นเมียกินมันก็อยากเล่นน้ำมันก็อยากกินน้ำแหละเล็กน้อยตามภาษาเนาะ ถ้าเลี้ยงซอยงานลุงเปิ้นหรือซอยงานน้องเนี่ยบุค่อยก็รู้ๆกันพี่น้อง ย่ามซอยกับซอยที่กันนั่นแหละ แต่ว่าเขาก็บ่ได้ถ่ายแก่ถ่ายกล้องให้เบิ่ง ข่อยก็ยากเวียกยากหยังข่อยกับเมียข่อยก็บุค่อยก็ขายของ เขาก็ต้องมาซอยมา เวลามีออเดอร์สั่งน้ำขังเงี้ยนขังสั้นข่อยก็ต้องไปแม่นบ่ล่ะเอาแนวอยู่แนวกินไปส่งให้ครับมัน ลูกค้า แต่ข่อยก็มาซอยเมียข่อยละว่าพี่น้อง แต่ข่อยไปนั่งเล่นอยู่เฮียนได้ที่ไหนนั่งบ่ได้คนเดียวเหมือนกัน บ่แม่นเลี้ยงง่ายเด้ บ่มีคนถ่ายของถ่ายคลิปไปเล่าอีกว่าที่นี่ อ่างานของพวกข่อยก็คือถ่ายคลิปกันว่าสิว่าว่าหลักๆก็คือ YouTube เนาะ แต่ข่อยว่ามาถ่ายแล้วแล้วก็สิตั้งคอรออยู่มันก็ยาก สมมุติว่ามีลูกค้ามาซื้อมาหยังเราสิแล่นไปตั้งกล้องจังซี่มันก็สิคือว่าพี่น้องว่า เราก็ต้องตั้งใจขายของให้อ่าให้ ลูกค้าละว่าเนาะ ข่อยอยู่ว่างๆข่อยก็มาถ่ายคลิปให้เมียข่อยแม่นมันถูกต้องบ่พี่น้องว่า ถ้าข่อยไปเรียนไปเฝ้าลูกอยู่พุ่นกันไผล่ะสิมาถ่ายคลิปให้นางบัดนี้แม่นบ่ ข่อยก็ต้องมาถ่ายคลิปเพื่อว่ามันมีรายได้ช่วยเหลือกัน แล้วก็ตำบักหุ่ง งานตำบักหุ่งนี่เฮาก็คันได้รู้ว่ามันสิ แน่นอนมันคงส่ำใดเฮาก็บ่รู้จัก แต่สิ่งที่แน่นอนมันคืองาน YouTube เฮา อ่างานที่เฮาถ่ายคลิปมาประจำแม่นบ่ล่ะ อ่างานหลักๆของข่อยก็คือเฮ็ด YouTube ข่อยก็ต้องมาอาศัยมาถ่าย ญาติพี่น้องถ่ายพี่ถ่ายน้อง ถ่ายสาวมนต์เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ส่วนตำบักหุ่งนี่ก็เป็นอาชีพเสริมว่าซั่นซะ ถ้าขาดตากล้องไปแล้วก็เฮ็ดหยังบ่ได้เด้น้องมนต์น่ะเรายากขายของให้ลูกค้าเนาะเอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอ
เอาซะบ่ ทะลึ่ง ซะบ่เอาซะบ่ ทะลึ่งเอาซะบ่ ทะลึ่ง ซะบ่เอาซะบ่ ทะลึ่ง
พอล่ามันคงบ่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 